สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ รถพรวนดินนะครับ เป็นรหัสรุ่น เป็นรหัสรุ่นFU 650นะครับ คันนี้จะเป็นดึงสตาร์ทนะครับ เครื่องยนต์ 5.5 แรงม้าครับ อะไหล่แท้ของบ้านเราได้ 100% เลยนะครับ ข้อดีเยอะเลยนะครับรุ่นนี้ <coughs> ก็ไม่ยากครับใช้งานง่ายครับ เหมือนเครื่องเบนซินที่เราคุ้นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เพลาตรงนะครับ ก็คือ เครื่องยนต์เพลาตรงก็คือว่า สามารถเอาหัวเครื่องยนต์ทั่วไปใส่ให้มันใช้งานได้เลยนะครับ บีบปุ๊บรถก็วิ่งนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ถอยนะครับ ลูกเล่นข้อดีของรุ่นนี้ก็คือเป็น ARS นะครับ ใบพรวนสลับได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาใช้งานก็คือว่า ประมาณนี้นะครับ สลับปุ๊บก็คือ ดินละเอียดมากครับ เวลาใช้งานจริงๆนะครับ ปล่อยก็คือหยุดนะครับ เดินหน้ามีช้าเร็วนะครับ เดินหน้าก็คือใบพรวนไม่วิ่งนะครับ ถอยหลัง1เกียร์ครับพรวน1เกียร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> แต่เครื่องยนต์ดีมากครับตัวนี้ ไม่มี อีทอาร์ตวีดวาร์ดนะครับ ไม่มีนะครับ สมาชิกท่านใดสนใจแจ้งได้ครับ อันนี้ขาดฝาครอบสายพานอันหนึ่งนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานครับ สมาชิกท่านใดสนใจแจ้งได้นะครับ สินค้าดีจริงครับ ขอบคุณครับ